Zo, over laten lopen tot we van daaruit beginnen.
สวัสดีค่ะพบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆถนนหนทางสวยๆตาม ที่ต่างๆเลยนะจ้าตามโตโต้ไปเลยนะคะ บริเวณแถวๆวิทยาลัยก็สวยเหมือนกันค่ะทั้งบ้านเรือนทั้งถนนหนทาง ต้นไม้ก็เปลี่ยนสีนะคะ สวยงามเหมือนกันค่ะ แต่แสงแดดไม่ค่อยมีเลยค่ะวันนี้ค่ะ ต้นไม้เปลี่ยนสีทางนี้ก็สวยงามเจ้าค่ะสลับกับบ้านเรือนประชาชนนะคะ เอาละค่ะ ด้านหน้านู้นก็มหาวิทยาลัยเหมือนกันนะครับพวกการอาชีพค่ะ พวกมหาวิทยาลัย การอาชีพของเมืองนี้โซนทางนี้เลยนะคะนักเรียนนักศึกษาก็เยอะมากหลายพันคนเลยนะคะ ด้านในนู่นค่ะ วันนี้โตโต้ก็มาโซนทางไอ้วิทยาลัยนะคะให้ทุกคนได้ชมค่ะ วิทยาลัยใหญ่ๆ เมืองที่โตโต้อยู่นะคะ ให้ดูว่าบรรยากาศรอบๆเป็นยังไงบ้างค่ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสำหรับย่าน มหาวิทยาลัย ใจกลางเมืองที่โตโต้อยู่นะจ้า ขอบคุณและสวัสดีนะคะ